3 2
ทีนี้มาถึงเรื่องของพญานาคหรือนาคราชนะครับ
โดย
นาคีนาคาพญานาคนาคราชเนี่ยนาคาธิบดีเป็นเรื่องราวที่ผูกพันกับชาวไทยและชาวลาวมานานนะ
โดย โดย
สำหรับคุณนุนีเนี่ย นอกจากความเชื่อความศรัทธาแล้วมีประสบการณ์เฉพาะไหมครับเกี่ยวกับพญานาค
มี
มี
คือแบบด้วยความที่เราศรัทธามาตั้งแต่น้อยเนาะ
เป็นไงครับ ครับ
เราเชื่อว่าแบบองค์ปู่องค์ย่ามีแต่ว่าเราเองบ่สัมผัสบ่ได้แต่ว่าเวลาที่ไปหาหรือว่าไปกราบไหว้คือรู้สึกดีตลอด
อืม
เวลาเราเครียดๆเราไปเรารู้สึกดีแต่มีครั้งหนึ่งคือตอนนั้นเป็นวันเกิดเราแล้วเราต้องไปถ่ายงานเนาะ
ครับ
แล้วเราก็เดินทางไป จังหวัดที่ว่าเพิ่นเฮ็ดถ้ำ อันนั้นน่าจะเป็นจังหวัดหยังก็อยู่บึงโขงหลง
บึงกาฬใช่ไหมบึงโขงหลง
บึงกาฬ แม่นก็คือเราไป วัดถ้ำชัยมงคล
ครับ
ก็คือไปไหว้ปู่พญานาคคือกันคือตอนนั้นคือเราก็ไปกับแบบหลายๆคนแล้วเผอิญเป็นมื้อก่อนวันเกิด
อือหือ
เขาก็ไปไหว้แบบบ่ได้เว้าหยังเลยได้แล้วก็แบบเพิ่นให้เอาหน้าผากกับมือ
คือไม่ได้ไปขออะไรเลย
บ่ก็คือแบบว่า
ไปไหว้สักการะ
แค่แบบว่าเพิ่นบอกว่าให้เว้าตามคือเฮาเป็นลูกหลานเด้อแบบมาได้มีโอกาสมาไหว้ปู่ย่าแล้วเฮาก็เอาหน้าผากอันนั้นแนบ
ครับ
จังซี่คือแบบความรู้สึกนั้นคือเฮารู้สึกตัวเองหมดทุกอย่างแต่เฮาบ่สามารถควบคุมตัวเองได้ก็คือแบบเฮาเย็นตั้งแต่หัวลงไปเย็นหมดโตเลยแล้วเฮาก็แบบเฮาสั่นคือความรู้สึกอะนะเฮารู้ทุกอย่างได้แต่เฮาบ่สามารถแบบบังคับตัวเองได้เลย
อืม เออเหมือนเราอยู่ในน้ำใช่น้ำแข็งใช่ไหมเออโอเคเข้าใจแล้วครับ
แม่นคือแบบมันเย็นแบบแล้วอันความรู้สึกคือแบบนางแบบให้
อ่าฮะ
ความรู้สึกเฮาคือเฮาบ่ได้ย้านแต่เฮารู้สึกว่าเฮานะคิดฮอดคิดฮอด
อืม
คิดฮอดแบบคือแบบคล้ายๆคือเฮาจากคนใดไปคนหนึ่ง
อืม จากตรงนี้มานานแล้ว
แม่นแล้วก็แบบได้กลับมาแบบคิดฮอดรู้สึกดีแบบให้โตสั่นเลย
อืม
แม่นจนแบบผู้ใดก็แบบมาเอาเฮาไปอะนะแบบว่าโอ๊ย อัน
อืม
น้องฮู้แล้วเด้อว่าอันเป็นลูกหลานอิหยังนะดนเติบเฮาจึงออกมาแล้วความรู้สึกคือแบบเฮาคือแบบบังคับตัวเองบ่ได้แล้วแบบพอแล้วเฮาลอยเลย
อืม เหนื่อยเลยแบบเป็นแทบเป็นลม
แม่นแบบ ลอยไปเลยแล้วครั้งนั้นคือเป็นครั้งแรกแล้วเฮารู้สึกแบบว่า โอ้อันนี้นี่เองที่เขาเจ้ารู้สึกว่าแบบ อันนี้คือความคิดของเฮาเด้
เหมือนร่างกายสัมผัสกับพลังงานเต็มๆเลย
แม่นแต่เฮาบ่รู้สึกว่าเฮาบ่ฮู้ว่าอันนั้นมันแม่นหยัง
อ่าฮะ
แต่เฮารู้สึกว่าแบบ บ่เคยเจอ
อืม
มันแน่นอกอิหยังไปหมดเลย
ต้องยกออก
แม่น
ไม่ต้องยก
ไม่ต้องยก <laughs> นั่นแหละอันนั้นคือประสบการณ์ครั้งแรกของเฮาเลย
<laughs> อ๋อ ครับ
อืม
ก็เป็นประสบการณ์ที่หลายๆท่านที่เขาเรียกว่าเป็นลูกหลานเนี่ยจะได้สัมผัสตรงเนี้ย
โดย อืม
ชัดเจนมากแล้วก็เหมือนกับว่าจากไม่เชื่อหรือว่า
โดย
ไม่เคยเป็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยเนี่ยทำให้เราแบบ
โดย
up level ในการศรัทธาขึ้นไปอีก
แม่น
ครับและสำหรับวัดดานพระอินทร์ล่ะครับ
วิวัดดานพระอินทร์นี้นะคือตั้งแต่แรกๆเลยที่ว่าเฮาได้มา ຄືຕັ້ງແຕ່ວັດຍັງບໍ່ທັນໄດ້ມີຫຍັງເລີຍ ຕອນນັ້ນກຳລັງສ້າງອົງປູ່ສີສັດຕະນາຄະລາດ
ครับ
เฮาก็ได้มาร่วมสร้าง
ตั้งแต่แรกๆเลย
แม่นตั้งแต่แรกๆที่เพิ่นกำลังแบบกำลังก่อสร้างเลย องค์ปู่อีหยังก็ยังบ่แล้วเฮาหั่นได้มีโอกาสมาบวช
ครับ
เป็นแม่ชี
ก็คือ มาบวชชีด้วย
แม่นถือศีลแปดก็ได้มาบวชตอนนั้นคือรู้สึกดีแฮงเพราะว่าเป็นวัดป่า
ครับครับ
ธรรมชาติแฮงคือแบบมันต้องเปลี่ยนวิถีชีวิตเลยคือแบบเขาต้องตื่นแบบตี 3เพื่อมานั่งสวดมนต์กินข้าวมื้อละเทื่อ แล้วก็แบบความรู้สึกคือตอนนั้นตอนที่เขามาหาปู่คือแบบมีความสุขแฮงบ่คิดว่าสิได้มาเด้เพราะบ่เคยมาจังหวัดมุกดาหารเลย
ครับ
แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้มาวัดด่านพระอินทร์
กี่ปีมาแล้วครับ
น่าจะประมาณ 5-6 ปี
ปี
โดย
ช่วงที่คนไทยเริ่มรู้จักคุณนุนี
อ๋อแม่
แล้ว
โดย
โอ้ช่วงนั้นเป็นเหมือนเป็นไอดอลเลยนะ แต่แบบมาปฏิบัติธรรมอะไรแบบนี้
แม่นก็คือแบบแล้วก็มีหลายๆคนตามมา
ครับ
โดย
ก็ถือว่าเป็นคนรุ่นใหม่นะครับ
โดย
ที่สัมผัสถึงความศรัทธาด้วยความเชื่อที่ถ้าไม่ได้ประสบด้วยตัวเองเนี่ยเขาจะไม่เชื่อ
แม่
ตรงนี้ทำให้เราแบบ confirm ว่าเราเชื่ออะไรก็ได้
โดย
ศรัทธาอะไรก็ได้แต่ว่าเราต้องแน่ใจก่อนว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยสัมผัสกับจิตเราได้จริงๆเราถึงจะเชื่อใช่ไหมครับ
โดยเพราะว่าคือพี่เอเข้าใจบอกว่าเขาบ่สามารถเฮ็ดให้ตัวเองเป็นความรู้สึกนั้นได้เด็ดขาด
จริง
แค่เขาเอาหน้าผากกับมือแนบใส่แล้วความเย็นมาจากใส่แล้วให้เฮ็ดหยังคือให้สะอื้นมาจากทางในทั้งที่เขารู้สึกหมดเลย
ในเรื่องของการแสดงมันทำไม่ได้
บ่ได้
มันยากมากตรงนี้ครับ
นั่นแหละ
อันนี้ครับคือเรื่องความศรัทธาของคุณนุนีซึ่งเรียกได้ว่าเป็นการเชื่อมโยงระหว่างความศรัทธาความเชื่อและวัฒนธรรมของสองเชื้อชาติสองเผ่าพันธุ์สองแผ่นดินครับ
ขอถ่ายภาพนิ่งก่อนนะครับ